โอ้โห FC ครับ ข่าวด่วนเลย สายข่าวรายงานมาว่า ดำแซะมีลูกในตอนที่ยังไม่พร้อมในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิด หรือถ้ามันเป็นอย่างที่แหล่งข่าวส่งข้อมูลมานะ โคตรสะเทือนใจเลย FC ครับ ผมคนหนึ่งนะ ที่แบบโคตรแบบโคตรสะเทือนใจเลยที่ ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ นิทานเรื่องเนี้ย FC ครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับ มีแม่คนหนึ่ง ใจดำมากๆ แล้วก็มีลูกขึ้นมาลูกคนหนึ่ง โดยที่ความไม่ได้ตั้งใจ ไม่อยากจะมีลูก แล้วก็เลี้ยงแบบไม่ค่อยดูแล เวลามีลูกขึ้นมาแล้ว ตั้งท้องขึ้นมาแล้ว จนมาเป็นตัวแล้วเป็นคนแล้ว ก็ไม่สนใจลูกนะครับ คือพูดง่ายๆ คือไม่พร้อมที่จะมีลูก ไม่พร้อมที่จะมีตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้ สงสารตุ๊กตานะครับ ผมสงสารตุ๊กตานะ ผมฟังแล้วผมหดหู่ใจมากเลย มีลูกในยามที่ไม่พร้อมแล้วจะมีทำไม คนเรามีลูกเนี่ย มันพลาดกันได้ มันอะไรกันได้เข้าใจ แต่เราในเมื่อมีมาแล้ว เราก็ควรที่จะมีความรับผิดชอบ มีจิตใจของความเป็นแม่สักนิดนึง แต่อีดำแซะไม่มีครับ เลี้ยงลูกแบบปล่อยปละละเลยลูก ไม่ค่อยสนใจลูก เพราะอะไรครับ เพราะลูกคนนี้ในนิทานเรื่องนี้ น้องผลไม้หรือน้องตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้ ดำแซะไม่อยากจะมีครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีครับ โอ้โห ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิด ถ้ามันเป็นอย่างที่แหล่งข่าวส่งข่าวมานะ ผมแม่งโคตรสะเทือนใจ ผมโคตรสงสารน้องตุ๊กตาเลยนะครับ นะ ผมโคตรสงสารน้องตุ๊กตาเลย เวลาคลอดเขามาแล้วก็ดูแลเขาไม่ดี ปล่อยปละละเลย ทิ้งตุ๊กตาไว้เพียงลำพัง เอาไปโยนไว้บ้านนู้นที เอาไปโยนไว้บ้านนี้ที เพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเที่ยวกับผัว ไปนู่นไปนี่กับผัว ตามผัว หึงผัว คือผมงงมากเลยนะครับ ผมงงมากๆ กับคนที่เป็นแม่แบบเนี้ย ในนิทานเรื่องเนี้ย มึงไม่พร้อมที่จะมีลูก มึงจะซี้กันทำไมวะ นะครับ แล้วผมได้ข่าวมาว่าน้องตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้เขากินยาสตรีแบนโลนะครับ เพื่อที่จะไล่เลือด ขับเลือด เลือดที่เป็นก้อนๆ ออกมานะครับ ดูความใจดำเนี่ยสิครับ ดูความใจดำของคนดิครับทุกท่าน จิตใจทำด้วยอะไรครับ กินยาขับแล้วนะครับ แต่ไม่ออกครับ ตุ๊กตายังไม่ออกครับ นะครับ กินยาขับมาสิ จนไม่ออก จนต้องติงต้องตั้งท้อง คนเป็นแม่ทำแบบนี้ทุกคนคิดว่ามันเป็นคนดีแล้วไหมครับ ผมถามหน่อยว่ามันเป็นคนดีเหรอครับ ผมสงสารน้องมากเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ <coughs> ในนิทานเรื่องนี้ ผมจุกแทนนะครับ ผมโคตรจุกแทนเลยนะครับ ที่ผมได้รับฟังเรื่องนี้มา และเรื่องนี้มันมีข่าวละ ลือกันหนาหูมากเลย มันมีข่าวลือกันหนาหูจริงๆ ไอ้เรื่องกินยาสตรีเบลโลเนี่ยทุกท่าน มันคือเรื่องจริงนะครับ ในนิทานเรื่องนี้ เขาลือกันสนั่นเลยนะครับ ลือกันสนั่นเลย จิตใจมันทำด้วยอะไรวะอีดำแซะ อันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้ แต่ผมก็ได้ยินข่าวลือมาในช่วงที่ผมอยู่พื้นที่ แล้วผมก็เคยมีคนเล่าให้ผมฟังเรื่องนี้ ว่าผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อดำแซะในนิทานเรื่องนี้ กินยาสตรีเบลโลขับลูกตัวเอง ขับเลือดตัวเอง เพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้น้องเกิดมา ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ตั้งใจจะมีคนเดียว ในเมื่อมีเขามาแล้วก็ดูแลเขาให้ดีๆ สิ แล้วกูเชื่อมั่นเลยว่ามึงรู้เห็นการตุยของตุ๊กตาที่สุด เพราะมึงไม่รักตุ๊กตาคนนี้เลย เกิดมาจากความเกลียดชัง เกิดมาด้วยความที่ไม่ตั้งใจ ผมยังสงสัยนะว่าตุ๊กตาเป็นลูกของใครในนิทานเรื่องนี้ ใช่ลูกของมันหรือเปล่า ผมยังสงสัยนะครับ ไม่ใช่ผมไม่สงสัยนะครับ สี่ ผมยังสงสัยในนิทานเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ผมไม่สงสัย การเป็นแม่ที่ดีเขาต้องกินยาสตรีเบลโลนะครับ ผมถามหน่อย ผมถามนิดเดียว มึงไม่ต้องการที่จะมีน้องตุ๊กตาตั้งแต่เริ่มต้น ไม่งั้นมึงไม่กินยาสตรีเบลโลขับหรอก จริงไหม ออกมาตอบหน่อยสิ อีแซะ มึงออกมาตอบกูให้จริงไหม มึงไม่ต้องการที่จะมีน้องมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้ว เขาลือกันสนั่นเลยในช่วงนั้น มึงเป็นวัยรุ่นที่ฝ่ายใจแตก มึงเป็นเด็กที่ใจแตก มึงมีตุ๊กตาตั้งแต่อายุ 37 38 มันก็อายุมากแล้ว มันกลัวลูกออกมาจะไม่ค่อยสมประกอบ มันคิดไปเอง มึงคิดอย่างนี้จริงหรือไม่ ในเมื่อมึงมีเขาออกมาแล้ว มึงก็ควรที่จะดูแลเขาให้ดีๆ ไม่งั้นมันไม่ปล่อยให้ลูกคนเล็กกับคนโตอายุห่างกัน 10 กว่ารอบอะครับ 10 ปีหรอกครับ ทุกท่านลองคิดเอากันเอง ถ้ามันอยากมีจริงๆ มันไม่ปล่อยช่วงให้มันห่างจากพี่คนโตมา 10 กว่าปีหรอก ทุกท่านลองคิดเอาเอง จริงไหมครับ มึงเป็นแม่ที่เหี้ยมาก กินยาสตรีเบลโลขับลูกตัวเองในนิทานเรื่องนี้ จิตใจมึงทำด้วยอะไร ไอ้แซะ มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลย มึงนี่ชั่วช้าอำมหิตยิ่งกว่ากูคิดอีกนะครับ ช่วงแรกๆ เลยนะ ก่อนที่ผมจะเข้ามาอยู่ในคดีนี้ ก่อนที่ผมทำ YouTube ผมก็เคยคิดสงสารนะ ที่ผมตามข่าวแรกๆ เลยนะ แต่ผมได้เข้ามาสัมผัส ผมได้เข้ามาเรียนรู้เขา ผมได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ ไอ้เหี้ยแม่งหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ FC ครับ ไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็นไปได้ครับ นะครับ นิทานครับ ย้ำนะครับ นิทานนะครับ มึงนี่แม่งเกินคนเกินมนุษย์มนาครับ มึงออกมาตอบกูหน่อยสิ ว่ามึงได้กินยาสตรีเบลโลขับลูกมึงจริงๆ ไหม ตอบกูสิ มึงคิดที่จะเอาตุ๊กตาออกด้วยซ้ำ แต่ไอ้หนุ่มรถไถห้ามมึงไว้ จริงไหม ระยำนะครับ นิทานนี้ นิทานนี้สอนให้รู้ว่านะครับ อย่าทำลอกเลียนแบบ